แมท ภีรนีย์คงไทยโผล่กลางไอจีแต้วณฐพรเตมีรักหลังเห็นโปรโมทละครใหม่กับแอฟทักษอร พักสุขเจริญเรียกได้ว่าขณะนี้ทางด้านแต้วณฐพรเพิ่งได้ถ่ายทำละครเรื่องใหม่แค้นซึ่งมีทางด้านนายณภัทร แอฟทักษอรร่วมแสดงนำด้วยโดยเป็นของผู้จัดแอนทองประสม ล่าสุดทางด้านแต้วณฐพรได้ออกมาโปรโมทละครเรื่องใหม่แค้นซึ่งมีทางด้านแอฟทักษอรแสดงด้วย และงานนี้ทางด้านแต้วณฐพรแอฟทักษอรได้ไปร่วมงานเลี้ยงปิดกล้องและได้มีการถ่ายรูปกับนักแสดงหลายๆท่านรวมถึงทางด้านแต้วณฐพร ได้มีการเซลฟี่กับแอฟทักษอรด้วยพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าตอน on air ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแค้นแถมงานนี้ทางด้านแอฟทักษอรแมทภีรนีย์ใจตรงโผล่กลางไอจีแต้วณฐพรโดยทางด้านแมทภีรนีย์ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าได้เลยค่ะและทางด้านแอฟทักษอรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปหัวใจ